สวัสดีครับพี่น้องครับ พบพ้อกับช่างโรจน์คือเก่าครับมื้อนี้ มาทาน้ำยาครับ น้ำยาที่ใส่ทานี่ เป็นน้ำยาอะคริลิก เคมีภัณฑ์ของ TOA คือเก่าด้วยครับเด้อ ตัวนี้เลยครับ TOA 201 รูปซีลเหมือนเดิมพระเอกของงาน <coughs> อันนี้ ใส่ใน งานกันน้ำโดยเฉพาะครับ งานหลังคา งานดาดฟ้า เกาะติดทุกพื้นผิวครับ ตรงนี้ซึ่งน้ำรั่ว หน้าต่างบาวนิพนธ์ครับ หลังจากมื้อนั้นฝนสาดแห้งเนาะพายุสาดแห้ง เนื่องจากว่ามันเป็นที่โล่งนะครับเนาะ เป็นที่โล่งหลังคาเพิ่นก็อันมาแค่นี้เนาะ เฮ็ดให้ฝนสาด คันตกปกติมันก็บ่สาดครับ มื้อนั้นเกิดพายุแห้งเนาะ พายุพัดแห้ง ก็ บ่มีปัญหาครับ เรามี เคมีหรือว่าน้ำยาตัวนี้ ใส่ทา ก่อนสิทาก็เอากระดาษกาวมาแปะ พื้นผิววัสดุซะก่อนครับ เขาเรียกว่ากัน มันเลยมาหาวัสดุอลูมิเนียมหรือว่าเลยมาหากระจก เอากระดาษกาวแปะไว้ครับ เราจะได้ทาได้สะดวกนะครับเนาะ <coughs> ท่านใดมีปัญหาเรื่องน้ำรั่วน้ำซึม ขอบหน้าต่างครับ แนะนำตัวนี้เลย TOA 201 น้ำยาก็จะมีสีขาวสีเทาด้วยครับเด้อ ส่วนน้ำยานี่ก็ เมื่อมันแห้งแล้วเราสามารถทาสีทับได้ครับ เลือกสีเลือกไอ้นั่นมาทาทับได้ตามต้องการครับ <coughs> ครับ ตามมุมตามขอบยาง ตามขอบยาง ขอบยางที่อัดกระจกนะครับ ช่างโรจน์มื้อนั้นก็ชะล่าใจไปหน่อย นึกว่าฝนสิบ่มาเร็ว ก็เลยยังทันได้ใส่ครับ บ่คิดว่ามันสิ ฝนสิมาเร็วปานนี้ พายุมารอบนี้หนักครับ สาดดนพร้อมเปียกเมื่อแต่สั่นทางใน อีตนอยู่ดอก อีตนหลานอยู่ เห็นเบิ่งในคลิปเพิ่นก็โอ้ สงสารเพิ่นอยู่ เป็นฝนเป็นลมมาลำบาก หม่องอยู่ก็บ่มี ที่นอนเสื้อผ้าเปียกหมด <coughs> ครับหลังจากที่ทาตัวนี้เข้าไปครับกับ รอให้แห้งนะครับเนาะรอให้แห้งจากประมาณ 2-3 ชั่วโมง เอากระทาทับ ซ้ำเข้าไป สัก 2-3 เที่ยวครับผม ทาเข้าไปดีแล้วจน รู้สึกว่ามันบ่มีหมองฟิวแล้วครับ ก็พอมันแห้งแล้วจังได้หาสี จะเอาสีอลูมิเนียมหรือเอาสี ต้องหาสีโทนนี่ครับ สีโทนไม้สักนี่แหละครับ สีโทนไม้สักมาทาทับ เพราะว่าไอ้เนื้อครีมตัวนี้จะเป็นสีขาวเลยครับเด้อ เนื้อครีมจะเป็นสีขาว แต่สามารถทาทับด้วยสี อื่นได้ ทาทับด้วยสีอื่นเข้าไปกะ งามคือเก่าครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นตัวยาอะคริลิก เนื้อจะละเอียด มีความละเอียดมีความยืดหยุ่นมีความทนทานต่อแสงแดด ทนทานต่อ ความชื้นความร้อน ต่างๆนะครับเนาะบ่หดตัว ครีมตัวนี้จะบ่หดตัวนะครับเนาะ ถือร้อนก็คือเก่า ถือเย็นก็คือเก่า ถือน้ำก็คือเก่า บ่มีปัญหาครับ สำหรับมื้อนี้ บ่าวนิพนธ์เพิ่นกลับบ่อยู่ครับเพิ่นไปธุระ ข้างนอกแต่บ่เป็นหยัง ช่างโรจน์ก็ดำเนินการ ให้บ่มีปัญหาครับ หน้าต่างกราฟิกกันเนาะ <coughs> FC ผู้ลางคนมันว่า โอ้เพิ่นต้องใส่กันสาดตรงนี้ แม่นอยู่ดอกครับ อนาคตเพิ่นก็จะใส่อยู่ดอกครับ อนาคตเพิ่น ต้องใส่อยู่ เพราะว่า เนื้อที่ทางหน้าก็ยังหลายอยู่เนาะ บ่เป็นหยังครับ ถ้าปัญหาไม่เกิด อันนั้นเราก็ จะบ่มีเนาะ พอปัญหาเกิดเราก็จะได้รู้ ปัญหายังบ่เกิดเราก็บ่รู้ แต่เราแค่คาดเดาไว้ว่า ฝน คงยังจะไม่มา ตอนนั้นซึ่งช่างโรจน์คาดเดาผิดพลาด เลยครับคาดเดา บ่คิดว่า เพิ่นจะมาเมื่อนั้น ช่างโรจน์ก็ไปโรงพยาบาลสกลครับ ก็เบิ่งคลิปเพิ่นอยู่สกลพุ่นละ พาเอาสีไป โรงพยาบาล เบิ่งคลิปเพิ่นโอ้ แห้งปานนี้ตัวซั่นดอก ก็ บ่เป็นหยังครับพอแก้ไขได้นี่ก็ เซาหัวละหายหัวแล้ว แก้ไขแล้วเดี๋ยวเอาน้ำสายยางมาฉีดเบิ่งเลยครับ เพราะว่ามันกับบ่มีหม่องไปแล้วเพราะว่าจุดรอยต่อจุดยาง ช่วงยางที่ตัดเนาะ ยางที่ตัดตามมุมนี่เนาะมันก็เข่าตามมุมนี่เนาะครับเนาะ ถ้าฝนสาดฝนอย่างมากก็สิเข่าไปที่รอยยางรอยต่อ เป็นอย่างช่างโลดคือบ่เอาซิลิโคนสิครับ ซิลิโคนนี่มันจะ <coughs> บ่เกาะติดกับอลูมิเนียมกับกระจกนะครับเด้อ จะติดอยู่ใหม่ๆแรกๆใหม่ๆจะติดอยู่ครับ โดนไป ถือความร้อนถือความร้อนแสงแดดนี่แหละ มันก็จะหดโตนะครับซิลิโคนมันจะหดโต เพราะว่าซิลิโคนนี่จะใส่กับกระจกเท่านั้นอย่างเช่นตู้ปลาหรือว่า กระจกชนกระจก ตามโชว์รูมรถ เพิ่นสิมีกระจกแผ่นใหญ่ๆเนาะแต่เพิ่นแผ่นใหญ่ๆมาต่อกัน เพิ่นก็จะเอาซิลิโคนเนี่ยเป็นตัวยึด ยึดสัน ยึดร่องไว้ ตัวนั้นถูกต้องครับซิลิโคนอยู่กับกระจกเนี่ยถูกต้อง แต่ว่า ถ้าเป็นตัวนี้ มันมีกระจก มันมียางมันมีอลูมิเนียม จะเอาซิลิโคนมาใส่บ่ได้ครับ มันจะผิดประเภทครับการยึดเกาะ มันสีได้อยู่ได้บ่ดน ประมาณ อาทิตย์2อาทิตย์มันก็อยากหลุดร่อนออกที่มันติดมีเนื้อยางเนื้ออลูมิเนียมเนี่ยมันจะร่อนออก จะบ่อยู่ ปัญหามาปัญญาเกิด <laughs> ไอเดียบรรเจิดครับ <laughs> ถ้าปัญหายังไม่มา <laughs> ก็จะไม่รู้ไม่เห็นเนาะ ส่วนรอยต่อคิ้วช่างโลดได้ทำการเอาวอลพัตตี้อัดเข้าไปแล้วเนาะครับเนื้ออะคริลิกคือกันวอลพัตตี้อัดเข้าไปแล้ว ตัวคิ้วของอลูมิเนียมนี่ตัดปัญหาได้เลย มันจะเข้าตามน้ำ เข้าน้ำตามร่องน้ำร่องไอ้มุมที่น้ำสามารถเข้าได้นะครับ ครับนี่ก็ไหลลงมานี่ สู่มุมนี่มุมตัว V นี่สำคัญครับ มุมตัว L ตัว L ตัว V ตัว V นี่ V นี่สำคัญเลยครับ อันนี้แห้งรอบบ่ายเดี๋ยวช่างโลด จัดการ ทาเข้าไปอีก การทาก็ไม่ได้ผสมอะไรเลยครับ ก็เอาเนื้อ เปิดฝามาทาได้เลย เนื้อเหนียวเหนียวข้นๆ สีขาวๆแบบนี้ครับ ทา นั่นได้เลย ส่วน อันนี้ต่างๆกัน ก็มีปัญหา ส่วนกรอบปูนกะ อัดแดบเข้าไปแล้วครับ อัดแดบเข้าไปแล้ว อัดแดบเข้าไปแล้วไม่มีปัญหา บ่รั่วครับเนี่ย ในด้านข้าง นี่บ่รั่ว เพราะว่ายิงแดบ ใส่ตั้งแต่มือแรกแล้ว นี่ครับ รอยแดบ ทักทายกันมื้อเที่ยงครับพี่น้องครับ ท่านใดอยู่ แห่งหนใดก็ รายงานสภาพอากาศ เข้ามาให้ช่างโรด หูในเด้อครับเด้อ โคกหนองนาบ่าวนิพนธ์ตอนนี้ก็ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่ครับตอนนี้ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่ คาดว่า ตอนบ่ายมานี่ คงจะตกมาอีกแท้แน่นอนครับ เบิ่งจากมืดมาเลยทางนั้น มืดมา พอมืด เมื่อวานกับแบบนี้เลยครับเมื่อวานมืดมือเลยเมื่อวาน ตกลินแซมแจะ ทางนั้นผัดแดดเลยครับเด้อ ทางนั้นแดดก่อนขี่ฟ้า ขาวก่อนบางไงเลย สีฟ้าขาวเลยทางฝุ่น แต่ว่าทางนี้ เดี๋ยวไปทางอาจจะเป็นทางอุดรนะครับทางฝุ่น ทางอุดรเนี่ยมืดมาเลยทีเดียว คาดว่าตอนบ่ายนี่ มันน่าจะเหลือครับทางตก น้ำ เอาไปล้างเด้อภาชนะนี่เด้อ ล้างรถอันฝา <coughs> ฝากล้องไอ้นี่เฮาแม่นบ่นี่ <laughs> ฝากล้องไอ้น็อตเฮาแม่นบ่
ไปป่นมาเลย
<laughs> ล้างน้ำออกเลย <laughs> ล้างออกว่าเป็นหยัง <laughs> เอาแป้งแช่น้ำไว้น้ำเด้อ คือล้างแล้วบ่ เออ อันนี้ก็แก้ปัญหาตัวนี้ซะก่อนครับ เอาเร่งด่วนซะก่อน อย่าง ตรงอื่นกะ อย่าเฝ้าวันนั้นครับ แก้ปัญหาเร่งด่วนซะก่อน อันอื่นก็ไว้ที่หลังก่อน เพราะว่าตรงนี้เร่งด่วนเนาะเป็นห้องนอน <coughs> ร้านที่แอลจะได้บอสเปียกฝนอีก หน้าต่างมหากาพย์จริงๆครับหน้านี่ หน้าต่างบานนี่ <laughs> ก่อนสิใส่ ก่อนท่านได้ใส่กับฝนสาด <laughs> ใส่เลยใส่แล้วก็มาสาดอีก <laughs> เอา หลังจากที่ยานี่แล้วก็บ่มีปัญหาครับ <coughs> บาดนี้ <coughs> รับรองได้เลย ที่ไหนมีรั่วที่นั่นมีโลดครับ แก้ปัญหาด้วย TOA 201 ครับ เบอร์นี้พี่น้องท่านใดสนใจครับ เอา หาซื้อได้ตามร้านวัสดุทั่วไปครับ หรือห้างร้านใหญ่ๆโฮมโปรไทยวัสดุ โกลบอลเฮาส์ โฮมฮับครับมีทุกที่ครับ น้ำยาตัวนี้นะครับ เป็น ตัวยาอะคริลิก ที่เป็นพระเอกทุกๆงานเลย ช่างโรจน์ไปใส่ก็ใส่ตัวนี้ครับ ว่าจะเป็นพื้นหลังคากระเบื้องหลังคาเมทัลชีต หลังคาซีเมนต์ดาดฟ้า ผนังแตกร้าวอหย่างมื้อนี้ใส่ได้ทุกพื้นผิวครับ ตัวนี้ช่างโรจน์ขอแนะนำ และก็ช่างโรจน์มั่นใจ ใส่แล้วบ่หัว เอา คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับเนาะ ขอบคุณทุกท่านเด้อที่ติดตามรับชม <coughs> คลิปต่อไปเดี๋ยวช่างโรจน์นำเสนออะไร อย่าลืมกดติดตาม ช่องวิโรจน์พาเพลินด้วยครับเด้อ คลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ